สวัสดีค่ะ เดินออกมาหน้าบ้านนะคะ นึกว่าหอมกลิ่นอะไร หอมมากเลยค่ะ เป็นดอกแก้วนะคะ ดูสิคะ หอมรันจวนใจค่ะ ก็เพิ่งสังเกตเห็นเองนะคะ เดินออกมาหน้าบ้าน อันนี้เป็นบรรยากาศกลางคืนแล้วนะคะ ก็จะมืดหน่อย นี่นะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ ต้นก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะ เป็นพันดอกซะด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูนะคะ ดอกแก้วพื้นบ้านนะคะท่านผู้ชม หอมรันจวนใจมากเลยค่ะ ไม่กล้าเดินลงไปใกล้ๆนะคะ กลัวมีงูมีตะขาบ ก็เลยยืนถ่ายอยู่ข้างบนดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงดึกแล้วนะคะ 2 ทุ่มกว่า